สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตที่คนใฝ่ฝันนกศิขรินธารได้อภิชาตแฟนเด็กหล่อรวยนก ศิขรินธารเผยสุดภูมิใจได้ผัวในฝันยกให้เป็นอภิชาตแฟนเด็กหล่อรวยดูแลดีสุดโรแมนติกและไม่คิดมีลูกอาจขอญาติมาเลี้ยงอายุเลข 4ไปแล้วแต่นก ศิขรินธารก็ไม่เคยลดสเปคสามีในฝันล่าสุดได้จดทะเบียนสมรสกับไรอันเมอร์เซนักธุรกิจรูปหล่อลูกครึ่งเอเชียยุโรปเด็กกว่า 12 ปีซึ่งคบหากัน 7 ปีก่อนนกพูดเลยว่าเป็นอภิชาตแฟนผัวในฝันได้ดั่งใจทุกอย่างเขาเป็นเพื่อนของรุ่นน้องตอนที่เจอกันเรารู้สึกว่าคนนี้มีความน่าสนใจดูแปลกเขาเป็นลูกครึ่งเอเชียยุโรปแม้เขาเป็นมาเก๊าโปรตุเกสแต่ใช้ชีวิตอยู่ฮ่องกงเพราะมีธุรกิจอยู่ที่ฮ่องกงมา 20 กว่าปีแล้วพ่อเขาเป็นคนแคนาเดียนแต่ตัวเขาเกิดที่อังกฤษโตที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีบ้านอยู่ที่ฮ่องกงแล้วก็มาเรียนเมืองไทยซึ่งไม่ใช่ลูกครึ่งไทยเลยหลายคนจะคิดว่าสามีเป็นลูกครึ่งไทยมาตลอดตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อนกันคุยกันถูกคอเลยลงตัวกับคนนี้คิดว่าเป็นคนที่ใช่แม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่านก 12 ปีแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอยู่ด้วยกันเราเด็กกว่าเขาอีกเขามีความเป็นผู้ใหญ่รับผิดชอบตั้งใจทำงานเหมือนได้อภิชาติแฟนทำให้มั่นใจว่าเขาสามารถรับผิดชอบเราได้ทั้งชีวิตก็เลยโอเคตอนแรกคิดว่าจะเป็นโสดเพราะถ้าไม่เจอคนที่ใช่ก็จะไม่แต่งคือนกคิดไว้แล้วว่าสามีในอนาคตของนกจะต้องเป็นลูกครึ่งเอเชียยุโรปแล้วบ้านอยู่ฮ่องกงเพราะนกอยากมีบ้านอยู่หลายๆประเทศซึ่งเขาก็มีแบบนั้นคิดไว้เยอะมากรู้สึกว่าถ้าตื่นมาแล้วไม่ใช่ feel เดียวกันก็ไม่อยากใช้ชีวิตต่อไปด้วยเพราะน่าเบื่อคนนี้รู้สึกตื่นขึ้นมาเจอแล้วสดชื่นได้เหมือนกับที่เราคิดไว้ทุกอย่างเลยปีแรกที่คบกันก็ไม่ได้ราบรื่นคิดว่าไม่รอดแล้วแต่ก็เอ๊ะเขาเป็นแบบที่เราต้องการทุกอย่างจะไปหาแบบนี้ได้จากที่ไหนอีกก็เลยไม่เลิกพอผ่านช่วงนั้นมาได้เขาก็ดีมาโดยตลอดถามว่าเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้นที่อิตาลีนกตอบว่าเราต้องไปจัดงานแต่งงานที่อิตาลีทางครอบครัวมีปราสาทอยู่ที่โน่นเราก็หลงรักประเทศที่โรแมนติกแต่จริงๆนกเคยไปอิตาลีแล้วก็รู้สึกว่ามันโรแมนติกอยากจะแต่งงานที่นี่แค่เพ้อแล้วก็มโนเล่นๆเราก็ไปบ้านคุณอาที่อิตาลีเขาก็ถามว่าเธอสองคนทำไมไม่มาแต่งงานกันที่นี่เราก็มาคิดว่าเราเคยคิดไว้เมื่อตอนเด็กๆว่าเราอยากมาแต่งงานที่นี่ที่ชอบที่นี่เพราะนกเป็นนักเรียนศิลปะชอบศิลปะชอบดนตรีแจ๊สเลยรู้สึกว่าเมืองนี้มันใช่สำหรับเราโดยไรอันแฟนเศรษฐีหนุ่มทุ่มเม็ดเงินสูงมากกับงานแต่งครั้งนี้ไรอันเผยว่าเพราะว่าผมรักเขาและผู้หญิงที่รักเขาก็ต้องการงานแต่งงานในฝันเพราะฉะนั้นเงินไม่ใช่ปัญหาจะเท่าไหร่ก็ได้ถามว่าถ้าดีขนาดนี้ทำไมแม่นกไม่ปลื้มนกตอบว่าคือแม่ไม่ปลื้มใครเลยแม่เป็นคนห่วงลูกสาวผู้ชายมาจีบไม่ชอบเลยตอนแรกๆบินบ่อยก็ไม่มีความสุขแม่ก็งอนไม่พูดด้วยก็บินจนแม่ยอมรับไรอันเขาก็บอกว่าแม่เราเหงาก็บอกว่าเราต้องรักและใส่ใจแม่ มากๆ เขาเองก็รักและใส่ใจแม่มากๆ แม่ก็เลยยอมรับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Vocio News ขอบคุณครับ